สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สงกรานต์ของคนโสด เบลล่า ราณีสาดความน่ารักต้อนรับสงกรานต์ พ้อเบาๆ ไม่รู้จะเล่นน้ำกับใคร เข้าสู่วันที่ 2 ของเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 เทศกาลหยุดยาวที่หลายคนรอคอย เพราะจะได้กลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัว แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ทำให้มีผู้ติดเชื้อรายวันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้การจัดงานสงกรานต์ในพื้นที่ต่างๆ มีความเสี่ยง จึงงดจัดกิจกรรมสาดน้ำประแป้ง ปาร์ตี้โฟม หรือกิจกรรมอื่นๆ เหล่าดาราคนดังในวงการบันเทิงต่างออกมาโพสต์ภาพและเรื่องราวดีๆ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ ล่าสุดเบลล่า ราณีเป็นอีกหนึ่งคน ที่สาดความน่ารัก โพสต์ภาพตัวเองถือปืนฉีดน้ำ ประแป้งเล่นสงกรานต์ ระบุข้อความว่าไม่รู้จะเล่นน้ำกับใคร เล่นกับตัวเองก็ได้ Happy สงกรานต์ Day ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ